สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ 1.4 กันนะครับ อันดับแรกอย่างที่บอกไปแล้วครั้งที่แล้วว่า รอบนี้เราจะให้ทำแค่ข้อคี่เท่านั้น ข้อคู่ไม่ต้องทำมาเริ่มกันเลยจะได้ไม่เสียเวลา เริ่มที่ข้อที่1นะ ข้อที่1นี่นะข้อที่1ข้อที่1เขาบอกว่านิเสธ P หรือ Q กับนิเสธ P และนิเสธ Q ข้อนี้เราทำยังไง จากเดิมนิเสธ เขียนก่อนนิเสธ P หรือ Q สมมูลกับอะไรครับสมมูลกับเอานิเสธสามารถเอานิเสธเอามาทำอะไรเข้าไปได้กระจายเข้าไปได้เพราะว่าอันนี้มีวงเล็บ ต้นทางมีวงเล็บแต่ปลายทางไม่มีวงเล็บเห็นไหมแสดงว่าวงเล็บหายในเมื่อวงเล็บมันหายไปแสดงว่าเขาจะต้องกระจายนิเสธเข้าไปฉะนั้นจาก P ปกติเอานิเสธกระจายเข้าไปก็จะกลายเป็นนิเสธ P จากหรือเอานิเสธกระจายเข้าไปก็จะกลายเป็นและ จาก Q เอานิเสธกระจายเข้าไปก็จะกลายเป็นนิเสธ Q แค่นั้นเองโอเคไหมเสร็จแล้วข้อที่1ทันไหมครับนี่ไงได้แล้วตรงพอดีเลยแค่กระจายเข้าไปเฉยๆทันไหม ทันมาข้อที่3อ่ะข้อที่3ข้อที่3เขาบอกว่า P แล้ว Q กับนิเสธ Q แล้วนิเสธ P เอ๊ะ ปกติเราเคยเจอแต่ P แล้ว Q สมมูลกับอะไรนะนิเสธ P หรือ Q ถูกไหมแต่อย่างที่บอกไปแล้วมันมี P แล้ว Q มันจะมีสมมูลกับ ถ้าแล้วอยู่ถูกไหมลองย้อนกลับไปดูซิว่าสมมูลกับอันไหน ไหนนะนี่ไงถ้า P แล้ว Q สมมูลกับอะไรนี่ P แล้ว Q สมมูลกับนิเสธ Q แล้วนิเสธ P เห็นไหม เห็นไหมเหมือนกันเลยนี่ ถูกไหม ฉะนั้นข้อที่3ก็สามารถที่จะตอบได้เลยก็คือ จากโจทย์นะเป็น ถ้า P แล้ว Q ก็จะสมมูลกับนิเสธ Q แล้วนิเสธ P ได้เลยโอเคไหมก็สามารถที่จะ ตอบข้อ3ได้เลยแค่นี้เองโอเคไหมครับถัดมาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาข้อที่5 คราวนี้ข้อที่ 5 ข้อที่ 5 เป็นก็ต่อเมื่อ P ก็ต่อเมื่อ Q อ่ะไม่แน่ใจนี่ไม่แน่ใจอันนี้จำไม่ได้ใช่ไหม ก็แค่เปิดย้อนกลับไปดูครับก็ต่อเมื่อมันมีอะไรสมมูลกับก็ต่อเมื่อบ้างนะ อ่ะมีนี่ P ก็ต่อเมื่อ Q สมมูลกับ P แล้ว Q และ Q แล้ว P เห็นปะ ใช่ไหมนี่มีก็ต่อเมื่อมีอีกไหม ก็ต่อเมื่อก็มีอีกก็คือ P แล้ว P ก็ต่อเมื่อ Q ก็นิเสธ P ก็ต่อเมื่อนิเสธ Q หรือ Q ก็ต่อเมื่อ P เห็นปะมี2อัน ฉะนั้นเมื่อกี้แต่เราคุ้นๆไหมโจทย์ข้อที่5เห็นปะโจทย์ข้อที่5มันเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้เลยก็คือ P ก็ต่อเมื่อ Q จะสมมูลกับ P แล้ว Q และ Q แล้ว P เห็นไหมย้อนกลับไปดูสิ P แล้ว Q และ Q แล้ว P จริงไหม นี่ข้อที่5เห็นปะ P ก็ต่อเมื่อ Q สมมูลกับ P แล้ว Q แล้วและ Q แล้ว P เห็นไหม นี่มันสมมูลกันนี่แสดงว่า ก็สามารถที่จะเขียนแล้วก็ตอบได้เลยนี่ P ก็ต่อเมื่อ Q ก็สมมูลกับ P ถ้า P แล้ว Q และ Q ถ้า Q แล้ว P อันนี้คือข้อที่ 5 ก็สามารถที่จะตอบได้เลยว่า2ประพจน์นี้สมมูลกันถัดมาข้อที่6เอ้ยข้อที่7สิ ข้อที่7ข้อที่7ถ้าลองสังเกตดีๆข้อที่7กับข้อที่5มันคล้ายกันไหมเป็นก็ต่อเมื่อเหมือนกัน เห็นปะแต่อันนี้ปลายทางเป็นเครื่องหมายและ เห็นไหม วงเล็บ2วงเล็บนี้เป็นเครื่องหมายและก็สามารถทำได้นี่เพราะว่าก็เปลี่ยนจาก P แล้ว Q เป็นนิเสธ P หรือ Q ถูกไหม แล้วนี่ไงสอดคล้องกับมันมีนิเสธอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวมันก็ต้องนิเสธกระจายเข้ามาอยู่ดีถูกไหมครับฉะนั้นข้อนี้อาจจะเยอะหน่อยสำหรับข้อที่7ข้อที่7มาเริ่มต้นค่อยๆเริ่มกัน จากเดิมโจทย์บอกว่านิเสธ P ก็ต่อเมื่อ Q มันจะสมมูลกับอันดับแรก เปลี่ยน P ก็ต่อเมื่อ Q เนี่ยให้อยู่ในรูปนี้ก่อนเห็นไหมตามข้อที่5ก็จะกลายเป็น นิเสธยังคงอยู่เหมือนเดิมครับวงเล็บยังคงอยู่เหมือนเดิมเอาเป็นวงเล็บปีกกาใหญ่แล้วกันเพราะมันต้องมี2วงเล็บใหญ่ก็จะกลายเป็น P แล้ว Q และ Q แล้ว P ถูกไหม แล้วก็ปีกกาปิดถูกไหมครับอันนี้ ถูกไหมจาก P ก็ต่อเมื่อ Q ด้านในนี่จากด้านใน P ก็ต่อเมื่อ Q เราเปลี่ยนเป็น ตัวนี้ถูกไหมอ่ะไฮไลท์ไว้จะได้รู้ ถัดมาสิ่งที่อยู่ด้านในครับ นิเสธกับปีกาติดไว้เหมือนเดิม เพราะเรายังไม่ได้ทำอะไรกับมัน เพราะสังเกตเห็นไหมว่าปลายทางเนี่ยไม่มีเครื่องหมายถ้าแล้ว แต่มันมีเครื่องหมายและหรือแทนเห็นไหม แสดงว่าเราก็ต้องเปลี่ยนถ้า P แล้ว Q เนี่ยไปเป็นเครื่องหมายและหรือถูกไหมครับ ถ้าพูดง่ายๆ ดังนั้น P แล้ว Q สมมูลกับประพจน์อะไร ประพจน์นิเสธ P หรือ Q โอเคไหม และก็ยังคงเหมือนเดิม แล้วก็นิเสธจาก Q แล้ว P ก็จะกลายเป็นนิเสธ Q หรือ P ทันไหม ทันไหมครับ อันนี้บรรทัดที่1นะ จาก P ก็ต่อเมื่อ Q แปลงให้เป็นนิเสธ P แล้ว Q และ Q แล้ว P ถัดมา จาก P แล้ว Q เปลี่ยนให้เป็นนิเสธ P หรือ Q จาก Q แล้ว P เปลี่ยนให้เป็นนิเสธ Q หรือ P เห็นไหมครับ ถัดมา คราวนี้ข้างในมันเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้ว ถูกไหม อย่างมากก็ได้แค่สลับที่กัน ถูกไหมครับ ฉะนั้นเอานิเสธข้างนอกเนี่ยกระจายเข้าไปข้างในเลย ถูกไหม เอานิเสธกระจายเข้าไปเลย ค่อยๆนะ ค่อยๆ ค่อยๆกระจาย ก็จะกลายเป็นวงเล็บนี้ เอานิเสธกระจายเข้าไปก็จะกลายเป็นนิเสธข้างในวงเล็บก็ยังคงเหมือนเดิม เพราะเรายังไม่ได้เอาวงเล็บกระจายเข้าไปในวงเล็บอีกทีหนึ่ง เราเอากระจายเข้าไปข้างในนี้เฉยๆ เอาไปกระจายไว้ข้างหน้า หน้าวงเล็บ แล้วก็กระจายที่เครื่องหมายตรงนี้เฉยๆ ถูกไหม เรายังไม่ได้กระจายเข้าไปข้างในสุดนะ ค่อยๆทีละขั้นตอน จากและก็ต้องเปลี่ยนเป็น หรือเจอนิเสธกระจายเข้าไปก็ต้องเปลี่ยนเป็นหรือ แล้วก็จากวงเล็บธรรมดาก็จะกลายเป็นนิเสธวงเล็บ ถูกไหม ด้านในก็ยังคงเหมือนเดิม เห็นไหม หลังจากนั้นนิเสธก็กระจายเข้าไปข้างในอีกทีหนึ่ง นิเสธเจอนิเสธก็หมดก็เหลือแค่ p จากหรือเปลี่ยนเป็นและ จาก q เป็นนิเสธ q เห็นไหม ใส่วงเล็บให้มันด้วย เครื่องหมายหรือเหมือนเดิม เพราะไม่ได้มีอะไรทำกับมัน ถัดมาวงเล็บนี้มีนิเสธอยู่ข้างหน้าวงเล็บ เอานิเสธกระจายเข้าไป จากนิเสธ q เจอนิเสธเข้าไปทีหนึ่ง นิเสธเจอนิเสธก็เหลือ q ตัวเดียว ใส่วงเล็บไปด้วย จากหรือเปลี่ยนเป็นและ จาก p เปลี่ยนเป็นนิเสธ p โอเคไหม เสร็จแล้ว นี่ไง p และนิเสธ q หรือนี่หรือ q และนิเสธ p q และนิเสธ p เห็นปะ แสดงว่าข้อที่7ก็ทำไมกัน สมมูลกันเหมือนกัน เห็นไหม แค่นั้นเอง อันนี้คือข้อที่ 1357 ถัดมาข้อที่7แล้วก็ต้องไปข้อที่9ต่อ ข้อที่ 7 แล้วก็ต้องไปข้อที่ 9 ต่อ ข้อที่ 9 วงเล็บถ้าแล้ว วงเล็บที่มีและหรือถ้าแล้ว เอ๊ะ คุ้นๆไหม ถ้าแล้วกับและหรือมันสามารถที่จะกระจายเข้าไปได้ถูกไหม ถูกไหมครับ ฉะนั้นคราวนี้ จากและ ดูนะ จากและ เปลี่ยนเป็นหรือ จริงไหมอ่ะ เราลองย้อนกลับไปดูสิ ข้อไหนนะ นี่ข้อที่ 8 เห็นไหม จากและ เปลี่ยนเป็นหรือ เห็นไหม จากและ เปลี่ยนเป็นหรือ นิเสธไอ้ถ้าแล้วกระจายกลับเข้าไปด้านหลัง ถูกไหม กระจายกลับเข้าไปด้านหลัง เห็นไหม เหมือนกัน ฉะนั้นข้อนี้ก็ ตอบได้เลย ถูกไหมครับ เห็นไหม ฉะนั้นข้อนี้ก็จากเดิมเป็น P และ Q แล้ว R ก็จะสมมูลกับ P แล้ว R หรือ Q แล้ว R เห็นปะก็สามารถที่จะตอบได้เลยในข้อที่ 9 เพราะว่ามันตรงกันอยู่แล้ว มันเป็นประพจน์ที่สมมูลกันเลย เห็นไหมคิดแค่รอบเดียวไม่ต้องทำหลายขั้นตอนเหมือนข้อที่ 7 เห็นไหมครับ ถัดมาข้อที่ 9 เสร็จแล้วก็ต้องไปข้อที่ 11 ต่อ ข้อที่ 9 เสร็จแล้วก็ต้องไปข้อที่ 11 ต่อ 11 P แล้วนิเสธ Q กลายเป็น นิเสธ P หรือนิเสธ Q เห็นไหมจากถ้าแล้ว เปลี่ยนเป็นหรือ สังเกตเวลาที่เราทำประพจน์ที่สมมูลกันในลักษณะนี้ให้เราสังเกตเครื่องหมายให้เราสังเกตตัวเชื่อมของมันดีๆ จากถ้าแล้วเปลี่ยนเป็นหรือ จากวงเล็บมีกลายเป็นไม่มีวงเล็บอะไรอย่างเงี้ย ให้เราสังเกตลักษณะนี้ เก็บไว้อะไรบ้างที่มันเปลี่ยนไปจากต้นทางไปยังปลายทาง เพราะเราเวลาที่เราต้องเปลี่ยนคือเราจะต้องเปลี่ยนจาก ต้นทางให้ไปยังปลายทาง ฉะนั้นข้อนี้จากเดิมโจทย์ของบอกว่า P แล้วนิเสธ Q ซึ่งนิเสธเนี่ยมันก็คือ P แล้ว Q เนี่ย มันสมมูลกับอะไร นิเสธ P หรือ Q ฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบได้เลยก็คือนิเสธ P หรือ นิเสธ Q ถูกไหมนี่ไง นิเสธตัวหน้าหรือตัวหลัง เห็นปะ ตัวหน้าแล้วตัวหลังก็คือสมมูลกับนิเสธตัวหน้าหรือตัวหลัง นี่ไง ตัวหลังมันเป็นนิเสธ Q ตัวหลังมันเป็นนิเสธ Q ตัวหน้าเป็น P ปกติก็เติมนิเสธเข้าไป เห็นไหมก็ตอบได้เลยสำหรับข้อที่ 11 ถัดจากข้อที่ 11 ไปแล้วมาข้อที่ 13 กันต่อ ข้อที่ 13 ข้อที่ 13 ทำอะไรกับมันได้บ้าง เอานิเสธกระจายเข้าไปเห็นปะจากและหรือ เปลี่ยนเป็นถ้าแล้ว แสดงว่ามันต้องเปลี่ยนจากและเป็นอะไรแน่นอน เป็นหรือ ถูกไหม แสดงว่าต้องเอานิเสธกระจายเข้าไปอันดับแรก ก็เขียนเลยครับ อันดับแรกโจทย์คือนิเสธ P และ Q ซึ่งมันสมมูลกับเอานิเสธกระจายเข้าไปก็จะกลายเป็นนิเสธ P จากและเปลี่ยนเป็นหรือ จากและเปลี่ยนเป็นหรือ จาก Q เปลี่ยนเป็นนิเสธ Q ถูกไหม และหลังจากนั้น เราบอกว่า P แล้ว Q เนี่ยมันสมมูลกับ เดี๋ยวเปลี่ยนสีสักหน่อยแล้วกัน เราบอกว่า P แล้ว Q เนี่ยมันสมมูลกับนิเสธ P หรือ Q ถูกไหม ในทางกลับกันถ้าเราบอกว่านิเสธ P หรือ Q มันก็ต้องสมมูลกับ P แล้วอะไร แล้ว Q ถูกไหม ถูกไหม ดังนั้น นี่ไง จาก P เราจะเปลี่ยนจากหรือไปเป็นถ้าแล้ว เห็นไหม เราจะเปลี่ยนจากหรือไปเป็นถ้าแล้ว เราจะเปลี่ยนจากหรือไปเป็นถ้าแล้ว ฉะนั้นจากนิเสธก็ต้องเปลี่ยนให้มันเป็น P ธรรมดา ถูกไหม จากนิเสธ P ก็ต้องเป็น P ธรรมดา จากนิเสธก็ต้องเติมนิเสธเข้าไป ถูกไหม ก็จะกลายเป็นอะไร จาก P นิเสธ P ก็จะกลายเป็น P เป็นนิเสธตัวหน้าแล้วตัวหลัง ถูกไหม นิเสธ P นิเสธตัวหน้าหรือตัวหลัง เอาใหม่นะ ดูนะเนี่ยดีๆ เป็นแบบนี้ดีกว่า นิเสธตัวหน้า หรือตัวหลัง จะกลายเป็นตัวหน้า โทษ มันดับ มีปัญหานิดหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไร นิเสธตัวหน้าหรือตัวหลังจะกลายเป็นตัวหน้าแล้วตัวหลัง เห็นไหม ตัวหน้าแล้วตัวหลังจากนิเสธก็ไม่มีนิเสธ ก็คือใส่นิเสธเพิ่มเข้าไป ก็จะกลายเป็น P แล้วอะไรได้เลย แล้วตัวหลังก็คือตัวหลังมันเป็นนิเสธ Q ฉะนั้นตัวหลังอันนี้ก็จะเป็นนิเสธอะไรด้วย นิเสธ Q ด้วยเหมือนกัน โอเคไหม ก็นี่ไง เสร็จแล้ว ตรงพอดี ข้อนี้อาจจะดูงงๆหน่อย เพราะว่าปกติเราจะเปลี่ยนจาก P แล้ว Q เป็นนิเสธ P หรือ Q คราวนี้ก็แค่ย้อนกลับมาเฉยๆ เห็นไหมครับ ถัดมาข้อสุดท้าย ข้อที่ 15 ข้อที่ 15 ข้อสุดท้าย ไว้ตรงนี้แล้วกัน มันไม่มีที่พอ นิเสธ P แล้วนิเสธ Q กับ Q แล้ว P เอ๊ะ จากนิเสธ P แล้วนิเสธ Q มันกลายเป็น Q แล้ว P ได้ยังไง มันคุ้นๆไหม ถ้าแล้วกลับเป็นนิเสธแบบเนี้ย คุ้นๆไหม ลองย้อนกลับไปดูสิ นี่ไง ข้อนี้ ถ้า P แล้ว Q สมมูลกับนิเสธ Q แล้วนิเสธ P เห็นไหม แต่คราวนี้เขาให้เรามองย้อนกลับถูกไหม ถ้า Q แล้ว P ถ้า Q แล้ว P ก็จะต้องสมมูลกับ P แล้ว Q ดูดีๆนะ อ่ะ เดี๋ยว กับ take shot หน้านี้ไป เราย้อนกลับไปดู เห็นไหม นี่ข้อที่5 เห็นไหม P คราวนี้ แต่คราวนี้ปกติเราจากหน้าไปหลังถูกไหม คราวนี้จะจากหลังไปหน้า ตัวหน้าแล้วตัวหลังก็จะเปลี่ยนเป็นตัวหลังแล้วตัวหน้าเห็นไหม เรามอง P นิเสธ P เป็นตัวหน้า ตัวหน้าแล้วตัวหลัง ตัวหน้าแล้วตัวหลังก็จะกลายเป็นนิเสธตัวหลังแล้วตัวหน้า ก็จะกลายเป็นสมมูลกับนิเสธตัวหลังก็คือนิเสธของนิเสธ Q ถูกไหม แล้วแหละ แล้วนิเสธตัวหน้า นิเสธตัวหน้าก็คือนิเสธของนิเสธ P ถูกไหมครับ ซึ่งนิเสธเจอนิเสธก็เหลือ Q แล้ว P เฉยๆ ซึ่งก็ข้อที่5ก็สมมูลกัน เห็นปะ เรามองนิเสธ P เนี่ยคือตัวหน้า เรามองนิเสธ Q คือตัวหลัง ฉะนั้นจาก P แล้ว Q ก็จะกลายเป็นนิเสธ Q หรือ เอ้ย นิเสธ Q แล้วนิเสธ P เห็นปะ นิเสธตัวหลังแล้วก็นิเสธตัวหน้า เห็นไหม มองแบบนี้ก็ได้ โอเคไหม ค่อยๆ พยายามค่อยๆมองมันดีๆ แล้วแต่ว่าเราจะใช้คำพูดว่าอะไร โอเคไหมครับ อันนี้คือข้อที่15 คราวนี้สำหรับคนที่ต้องการข้อเฉลยข้ออื่นๆ ข้อที่ 2 4 6 8 10 12 14 ด้วย อ่ะ อยู่หน้านี้ครับ ทำไว้ให้แล้ว โอเคไหม หน้านี้ อันนี้เฉลยนะ ข้อที่1 จะเห็น 1 2 3 4 5 6 ฝั่งนี้ แล้วก็ 10 11 12 13 14 โอเคไหมครับ ถัดมา ข้อที่7 เฉลยไปแล้ว ข้อที่8 9 แล้วก็ข้อที่15 โอเคไหม อันนี้คือเฉลยทั้งหมดสำหรับข้อที่1 ถึงข้อที่15 ครับ โอเคไหม พยายามลองทำความเข้าใจ ถ้าเราไม่มั่นใจว่า เฮ้ย เราจะทำยังไงดี เรามองมันเป็นตัวหน้ากับตัวหลังก็ได้ ถ้าตัวหน้าแล้วตัวหลังจะสมมูลกับนิเสธตัวหลังแล้วตัวหน้า ก็นี่ไง ตัวหน้าคือนิเสธ P ตัวหลังคือนิเสธ Q เห็นปะ ตัวหน้าแล้วตัวหลังสมมูลกับ นิเสธตัวหลังแล้วตัวหน้านี่ไงนิเสธตัวหลัง แล้วนิเสธตัวหน้าเห็นไหมหลังจากนั้นเราค่อยเอา นิเสธซ้อนนิเสธก็เหลือ ไม่มีนิเสธหายนิเสธซ้อนนิเสธนิเสธก็หายเห็นไหมก็เหลือ Q แล้ว P อย่างเดียวก็ข้อที่15ก็สมมูลกันโอเคไหมครับแค่นี้ลองพยายามทำความเข้าใจดูโอเคไหมอันนี้คือแบบฝึกหัดที่ 1.4 เนื้อหาทั้งหมดในแบบใน